สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 2568 พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาเซียนส่องดาว นะครับถือว่าเป็น เซียนตัวจริง นะครับเซียนแท้ผู้หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ62 ตัวเน้นนะครับเพิ่นเน้น2คู่62 กับ53นะครับงวดที่ผ่านมา 62 เพิ่นย้ำคัก หาไว้ในเด้อนะครับ62 กับ53นะครับมา 26 พี่น้อง นะครับแต่ว่าเพิ่นเน้นบนมาล่าง นะครับงวด 46 ให้ 64 ให้ล่างไปบน นะครับแต่ว่ากะมาตัวเน้นนะครับ เน้นตัวไหนมาตัวนั้นนะครับ2งวดแล้วท่านผู้ชม นะเพิ่นก็ย้ำว่าให้ติดบนติดล่างไว้ในเด้อชุดที่เพิ่นเน้นให้ นะครับ โอ้ข้าวโพดเพิ่นเก็บแล้วพี่น้องข้าวโพดแก่เพิ่นเก็บแล้วนะครับอยู่หน้าบ้านเพิ่นพี่น้องนะครับวันนี้บรรยากาศแดดอบอ้าวนะครับบ่แน่ค่ำมาฝนอาจจะตกอีกเด้อพี่น้องเด้อเอา นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปชมเข้าไปฟังนำกัน นะครับงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568นะครับถือว่าเป็นเซียนแท้ เซียนตัวจริงนะครับแต่ว่า FC นี่มองข้าม นะครับถือว่า ในละแวกส่องดาวนี่ก็ถือว่าเป็นเซียนผู้หนึ่งที่แม่นได้อพี่น้องเด้อนะครับเซียนส่องดาวของแท้ เพิ่นก็ย้ำเลยมาหาเพิ่นงวดที่แล้วเนี่ยเพิ่นว่าบ่าวเฒ่า53กับ62เอาแค่นี้ นะครับให้ติดไว้กับตัวไว้นำ <laughs> เอามาหอดมาถึงแล้วท่านผู้ชม อยู่บ้านบ่บู้นี่นะครับ โอ้นะครับ บรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับผม ดินงามไหมพี่น้องเพิ่นปลูกหยังก็งามนะครับเบิ่งข้าวโพดเพิ่น อันนี้ ข้าวโพดกำลังจะแก่ นะครับข้าวโพด นะครับบรรยากาศเพิ่นร่มรื่นพี่น้องบ้านเพิ่นร่มรื่นนะครับสะออนข้าวโพดเพิ่นก็กำลังงามพี่น้อง ต้นลำไยเพิ่นก็มีต้นเงาะก็มีพี่น้อง นี่ ลำไย นะครับเพิ่นว่าบ่ดกปีนี้ท่านผู้ชม ลูกลำไย เอานะครับ เข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันพี่น้อง พูดเพิ่นก็เตรียมน้ำมาให้ พร้อมกับ ผลไม้ลำไย <laughs> สวัสดีครับผมผมนะสวัสดีครับเซียนส่องดาวอันนั้นแฟนเพิ่นพี่น้องนะครับบ่ค่อยได้พ้อกันเอา
โอ้ยบ่เห็นกันจักเทื่อ
นะครับมาฮอดมาถึงแล้วก็มีน้ำใจไม่เพิ่นนำพี่น้อง นะครับก็ถือว่าแม่นของเพิ่นอยู่ครับผม ขอบคุณครับ น้ำใจเซียนเพิ่นนำพี่น้อง <laughs> พูดอะรับอันนี้ลำไยอยู่ไอ้
อยู่สวนบ่คะพ่อ
อยู่สวนนี่บ่
หลังบ้านครับ
อยู่หลังบ้านเพิ่นพี่น้อง
ป๊าดหน่วยใหญ่เนาะ
หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
กระรอกกินเบิด
อืม
มันบ่ได้ไล่กระรอก
นี่พี่น้องบ่าวเฒ่ามารอบที่แล้วเพิ่นก็ให้เพิ่นก็เอาให้ชิมถุงหนึง พี่น้องเพิ่นว่ามันบ่ดก
หน่วยใหญ่เนาะ
คือต้น หน่วยใหญ่แล้วก็ เนื้อดีพร้อมนี้พี่น้องเนื้อดี เออ
โอ้หวาน
เนื้อดีหวานพร้อม
จิ้มเลย
ครับ
เมื่อเช้าไปใส่มากก็
ไป อัน อัดอันดำหน้าให้ลูก
ดำหน้าพี่น้องเพิ่นว่าที่แรกโทรหาเพิ่นเพิ่นว่ามื้อนี้จะไปซอยลูกดำหน้าเด้อดำแล้วหรอครับผม
ซ้ำ ซ้ำหน้าให้มันแล้ว แล้วล่ะ
แล้วเออ เอานี่พี่น้อง นะครับ โอ้งวด4664ตัวเน้นให้ล่างไปบน
ครับ ครับ
งวดที่ผ่านมานี่ครับเพิ่นเน้นให้เลยเพิ่นวงให้62กับ53แต่ว่า เพิ่นก็ว่าให้ติดไว้ในเด้อบนล่าง อันนี้เน้นบน
ขันไปบนเนาะได้คักอยู่เด้
เพิ่นมาล่างมาล่างแต่ว่าเพิ่นก็ย้ำมาให้เอา2คู่นี้53กับ62เอา นี่ท่านผู้ชม แสงสะท้อนเนี่ยนะครับเห็นบ่นี่ เซียนตัวจริงเซียนของแท้ <laughs> นะครับ ถือว่า เป็นเซียนผู้หนึ่งที่แม่นได้อพี่น้องได้อ นะครับ
ขันไปบนเนาะ สิได้คักอยู่เด้
<laughs> เอาได้แล้วนะครับนะ
ครับ
มาเบิ่งน้ำกันนะครับงวดวันที่วันนี้วันที่17กรกฎาคม2568นะครับพามาหาเพิ่นตองวดเลยนะครับมาชมน้ำกันงวดวันที่1สิงหาคม2568นะครับเพิ่นให้เลยเพิ่นบ่ต้องรอดอกพี่น้อง เอา โอ้เอา
เอา
คือส่งเห็ดปวกจะออกอีกเนาะ ออกปะ
คิดว่าสิออกกันล่ะครับ นะ
เอาเพิ่นก็คำนวณมาให้แล้วเพิ่นจะให้ชุดใดก่อน มาเบิ่งน้ำกัน
เอาบอล่อเลยเพียง
เอาชุดบน
ครับ
นะครับตัวเน้นเขาก็จังติดไว้ได้อพี่น้องเด้อตัวเน้นเขาก็ติดไว้ มักลำไยพี่น้อง นี่ เดี๋ยวเอาเนื้อให้เบิ่ง พุ่นนะพี่น้อง หวานหวาน ลำไยอยู่นี่แหละอยู่หลังบ้านเพิ่นนี่แหละ
เลขก็สิวนเวียนอยู่เสียเนาะ เลขนี่
ให้บนก่อนบ่ครับ
ครับ
ชุดบนก่อน ชุดบนตัวเน้นเพิ่นเฮาก็หาลอตเตอรี่ไว้ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อได้รางวัลเพื่อได้โชคไง อีกแถวหนึงก็ได้ครับคู่กันนะนี่ ครับผม
อ๋อ มันสิบ่มาเก่านี่บ่ฮะ
ครับ
คือสิลงที่เก่าเลย
คืองวดบางนั้นเนาะพ่อ
ครับ
เห็นบ่คู่ครึ่งวันวันหนึ่งแต่ว่า 62มาแล้วเขียน
ครับ ครับ
นี่พี่น้อง ว่าเราเขียนบทชัดเห็นเราเขียนตัวใหญ่ๆให้ไม่เลยนี่
ครับ
มา62อีหลี26เน้นเก้านะวิ่งบน6กับ9โอ้
เอาซ้ำนี่ก็
เอาแค่3คู่นี่
รุ่นแล้ว
90 91 92 เอ้า62จะมาอีกบ่งวดนี่จะมาบนบ่
ครับ บ่แน่แล้ว
เอานะครับ
ครับ
เซียนส่องดาวได้พี่น้องเด้อ1 สิงหาคม 2568 เอาบอก FC เพิ่นนะครับผม
อ่า
เหล็กเด่นเหล็กวิ่ง
บน
ครับ
วิ่ง6กับ9 ตัวเน้นที่เก้า
ครับ ครับ
คิดว่าเก้าล่ะสิมา
มั่นใจเก้า
ครับ
เซียนส่องดาวมั่นใจเก้า
เก้า
ครับ
90 91 92
ครับ
ถ้าหกก็60 61 62 ถ้าหกมา
ถ้าเก้าว่ามาถ้าเป็น6มาจะ60 61 62ก็ยังติด62
ครับ
26ตัวเก่าอยู่
ครับ
แต่ว่ายังท่านได้เน้นเห็นว่าเม็ดเดียวคือตัวไหน
บ่
สามคู่นี้
<laughs> อ่า
ตัวเน้นก็คือ 90 91 92ได้อพี่น้องเด้อจังใดกับกันกับตัวไว้น้ำแน่เนาะ
ครับ ครับ
เพราะว่างวดที่แล้วนี่เพิ่นให้
ครับ ครับ
62นะครับมาหาเพิ่นนี่ครับมาหาเพิ่นเพิ่นก็ย้ำมา ให้ติดไว้นะครับสองคู่เน้นนี่
ครับ
53กับ62นี่ให้ติดบนล่างไว้กับตัวไว้น้ำเห็นป่ะเพิ่นเน้นให้แค่นี้ เน้นคักๆ เพิ่นก็คุยกับบ่าวเฒ่าอยู่เพิ่นว่าบ่าวเฒ่า หาไว้ในเด้อบ่ต้องเอาหลายดอก นี่แหละเอาตัวเน้นเพิ่นว่า
บอกพี่น้องกันทั้งบ้านกันเลยหาเอาซองหางนี่ล่ะ
สองคู่นี่53กับ62นี่เท่านั้น
ครับ
โอ้
หาได้คักอยู่ได้ล่ะ
ข้าเจ้าก็ได้โชคน้ำเย็นวะ
ได้คักอยู่
พี่น้อง
ได้หลายคนอยู่
ญาติพี่น้องก็ถือว่าได้โชคน้ำ ได้โชคได้หมานเพราะว่าเมื่อนั้นนั่งคุยกับ
ครับ
เซียนส่องดาวเนาะ
ครับ
พ่อแต่ไอ้นั่นแล้วพี่น้องก็นั่งคุยกันกับเพิ่นเพิ่นก็ว่านี่ละเพิ่นว่ามั่นใจคักมาแท้ละบ่าวเฒ่า53กับ62นี่ เพิ่นว่าเพราะว่างวดนั้น46เพิ่นให้ล่างมันไปบนเพิ่นเลยว่าจังซี่ชุดเน้นนี่ให้กันไว้ในเด้อเพิ่นว่าให้ติดไว้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ครับ
งวดนี้เอา2คู่ไป53กับ62เพิ่นว่าให้ติดไว้ ถ้าอยากหาลอตเตอรี่ก็เอาแค่2คู่นี่
งวดนี้ก็สิคือกันนั่นละแต่ไว้ในใจก่อน
พี่น้อง เอานะครับผม
<laughs> เอา
จังมาหาเพิ่นชุดล่างพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จังมาเบิ่งน้ำกันว่าเพิ่นจะเน้นชุดเพิ่นเน้นคู่เดียวชุดมักเพิ่นจะเน้นคู่ใด
ครับ
นะครับ เซียนส่องดาว นะครับผม1 สิงหาคม 2568 เลขเด่นเลขวิ่ง6กับ9เน้นที่9ด้วยพี่น้องเด้อ นะเพิ่นเน้นตัวใดมาตัวนั้น
ครับ
นะครับ นะครับ 90 91 92 ตัวเน้นนะครับ 3 คู่นี่พี่น้อง
ให้หาโลด
ถ้ามักหาลอตเตอรี่ไว้ได้ท่านผู้ชมหาไว้ได้นะครับเพื่อเฮาได้โชคเพื่อได้รางวัลพี่น้องนะครับหาลอตเตอรี่ไว้เลย ชุดบนเฮาก็หาไว้ได้นะครับ เพิ่นว่าถ้าเก่าบ่มากก็คือ 6 6 0 6 1 6 2นะครับถ้าผู้ใดว่า 62บ่มักตัวเก่ากับ 60 61 <laughs> แค่นี้เพิ่นว่า
เออ
หาได้โชคน้ำเพิ่น
แต่ม่วนอยู่ได้รอบนี้ก็ได้
เนาะเป็นตาหมานอีกเนาะ
<laughs>
เซียนส่องดาวเพิ่นก็โชคดีที่พี่น้องตั้งแต่46นะครับเพิ่นก็ติดไว้นะครับงวด46นี่เพิ่นก็บอกบ่าวเฒ่าคือกันว่าเพิ่นว่านี่เด้อบ่าวเฒ่าเด้อตัวที่เพิ่นเน้นนะเพิ่นมันก็มาตัวเน้นนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เพิ่นให้64มา46เพิ่นก็ให้เบิ่งว่านี่บ่าวเฒ่าเพิ่นก็จะหาตัวนี้ไว้แล้วเพิ่นว่าตัวที่เพิ่นมัก ตัวเน้น46 64เพิ่นว่าให้ติดไว้แน่ นะครับงวดนั้นเพิ่นให้64ล่างมันไปบนเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็มาของเพิ่นอยู่นั่งคุยกันเพิ่นก็ย้ำกับบ่าวเฒ่าที่พี่น้อง เพราะว่าก่อนจะกลับกันนั่งจะนั่งคุยกันกับเพิ่นก่อน คืองวดที่ผ่านมาคือกันเพิ่นก็ว่านี่ละ เอาไว้เลยเพิ่นว่า53กับ62งวดที่แล้ว นี่จังว่าเพิ่นเขียนให้ตัวยังไงนี่เพิ่นมั่นใจคักเห็นบ่
เออ
นี่ เพิ่นจุดว่าวงเลยเพิ่นว่าเอาเขียนตัวยังไงให้เลย62นี่
ครับ
เพราะว่า60 61 62 63เพิ่นเน้น6 62แต่ว่าเพิ่นว่าบนแต่ว่าก็ให้ติดไว้เพิ่นว่าตัวเน้นนี่2คู่นี่53กับ62นี่ให้ติดไว้ งวดนี้90 91 92นี่ผู้ใดมักพี่น้องติดหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับชุดตัวเดียวจังมาอีกรอบ
ครับ
เอา
ให้ผมไปจวดซะก่อนหาจวดซะก่อนเดี๋ยว
ให้เพิ่นไปหาก่อนเอานะครับขอบคุณ
อ่า
เซียนส่องดาวครับผม
อ่า
ค่ะขอบคุณ
อ่า
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคนเด้อนะครับให้โชคให้มาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ